ช่วงอาสาพาฟินนะครับที่ไหนดีกิจกรรมเด่นอาหารอร่อยนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปฟินกันถึงที่เลย และตอนนี้ท่านผู้ชมผมอยู่ที่ย่านหนองจอกกรุงเทพมหานครนี่เอง ต้องบอกกันเลยท่านผู้ชมว่าวันนี้นะครับผมมาเอาใจสายคาเฟ่โดยเฉพาะเลยท่านผู้ชม ต้องบอกกันเลยว่าเป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมมากมายรวมถึงบรรยากาศดีและวิวถ่ายรูปอีกมากมาย และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคือบารอกัตลั้นลาแลนด์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกว่าสถานที่นี้มีกิจกรรมนะครับหลากหลายมากเลยท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะครับอยากจะรู้ใช่ไหมว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ อย่ารอช้าท่านผู้ชมไปชมกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมครับต้องบอกกันเลยนะท่านผู้ชมว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เอาใจสายคาเฟ่เลยท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่นะครับมีพื้นที่ในการถ่ายรูปมากมายนะครับ รวมถึงบรรยากาศนะครับ และวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะฮะและตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็อยู่กับพี่บุสลอนะครับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับพี่บุสลอผมถามนิดนึงครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ มีความกว้างนี้เท่าไหร่ครับ
เนื้อที่ทั้งหมดนะคะจะเป็นทั้งหมด
ครับ
30 ไร่เลยนะคะ แต่เราจะแบ่งส่วนกันนะคะ 15 ไร่ทางด้านขวาที่น้องเห็นเนี่ย
ครับ
เราจะใช้ไว้ทำกิจกรรมแล้วก็ในส่วนของคาเฟ่นะคะยาวไปเรื่อยๆถึงหลังคอกม้าตรงนั้นถัดไปนะคะ
อืมครับ
จะเป็นของสวนออร์แกนิกและอันนั้นเรายังไม่ได้เปิดเข้าเรากำลัง
ครับ
ต้นไม้กำลังเริ่มโตนะคะ แล้วก็อาจจะได้เปิดเร็วๆนี้
อืม แล้วแนวคิดในการออกแบบที่นี่เนี่ยมีแนวคิดมาจากอะไรครับพี่ครับ
เรานะคะก็คือให้ยังคงเป็นความธรรมชาติ เราอยากให้มันเป็นหนองจอกอยู่เหมือนเดิมแล้วเราอ่ะเหมือนกับตอนเด็กๆ
อืม
ถ้าเราวิ่งเล่นในตามคันนานะคะต้นไม้เดิมๆที่น้องเห็นตรงนี้มันก็จะอยู่อย่างเดิมมีต้นไม้ใหม่มาแทรกบ้างนะคะ
ครับ แล้วชื่อสถานที่บารอกัตลั้นลาแลนด์เนี่ยมีความหมายว่าไงครับ
บารอกัตนะคะบารอกัตเนี่ยเป็นภาษาอาหรับนะคะที่มาจากแปลนะคะว่าสิริมงคลความรุ่งเรืองนะคะ
จุดเด่นของที่นี่นะครับ มีอะไรบ้างครับพี่บุษลอครับ
จุดเด่นของที่นี่เลยนะคะก็คืออาจจะเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาแล้วเราก็ได้เห็นนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ความที่เป็นขึ้นชื่อว่า ยังเป็นกรุงเทพอยู่นะแต่บรรยากาศคันทรีเหมือนกับต่างจังหวัดมากเลยเรามาแล้วอากาศเนี่ยเย็นสบายสดชื่นนะคะไม่ได้แบบว่ามีกลิ่นควันรถอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีลมแบบว่าเล่นว่าวไม่ได้มีสายไฟฟ้าระยงระยางอะไรแบบนี้ค่ะที่เราเห็นที่เราแบบคุ้นชินว่าเป็นกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม แล้วสถานที่นี้เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันเลยค่ะ ยกเว้นวันจันทร์นะคะ ที่ครัวกับข้าวจะปิด แต่ว่าในส่วนของตัวคาเฟ่แล้วก็กิจกรรมด้านนอกจะเปิดทุกวันค่ะ
อืม อืมครับแล้วในส่วนของกิจกรรมที่นี่นะครับมีอะไรบ้างครับพี่ครับ
ค่ะกิจกรรมนะคะ ถ้าน้องมองไปตั้งแต่ขวามือนะคะน้องๆก็จะเห็นว่าจะมีของฟาร์มแพะที่ลูกค้าสามารถมาซื้ออาหารเนี่ย
อืมครับ
เข้าไปคุกคีให้อาหารป้อนอาหารกับน้องแพะได้เลยนะคะ แล้วก็บ้านกระต่ายเข้าไป
อืม
ดูนะคะ เราก็เพาะกระต่ายหูตกไปป้อนอาหารได้เหมือนกันค่ะ ดูว่าเราเลี้ยงดูยังไงนะคะ
ครับ
ก็จะมีให้เช่าจักรยานขี่รอบคันนาค่ะ
อืม
หรือเด็กๆนะคะ กิจกรรมแปลกใหม่ก็คือเป็น ATV เด็กจิ๋วนะคะ ก็คือเด็กๆก็ขี่รถตามน้องแพะเลยได้นะคะ
ครับ
แล้วก็มาได้ด้านส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปวิ่งเล่นกับ ไก่ได้นะคะสัมผัสกับไก่อุ้มไก่
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของเต่านะคะ เต่าบกนะคะ มาดูได้ แล้วก็ไปทางด้านซ้ายอีกทางด้านสนามนู้นนะคะ จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมยิงธนูค่ะ
อืมครับ
ขี่ม้านะคะ ต่อไปก็จะมีพวกมีสนามเปตองให้ด้วยนะคะ เราก็คือมีกิจกรรมหลากหลายวัยให้กับ ทุกช่วงวัยเลย แล้วก็อย่างที่น้องบอกมีกิจกรรม adventure ด้วยนะคะเป็น
อาครับ
ขี่รถ ATV นะคะ หรือว่ากิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆชอบเล่นมากคือว่าว
อืมครับ
เขามาเล่นว่าวกันที่นี่ค่ะ ริมคันนาแล้วบรรยากาศให้ซึ่งจะหาได้ยากถ้าเล่นที่อื่น เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ แล้วก็มีลมดีค่ะ
อืม ก็คือมีครบกิจกรรมเลยที่นี่
ใช่ค่ะอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะเสาร์อาทิตย์จะมีกิจกรรมศิลปะด้วยค่ะ
อืม อืม อาครับเอาละครับพี่บุญรอครับพูดถึงกิจกรรมแล้วในส่วนของอาหารล่ะครับมีอาหารอะไรที่แนะนำบ้างสำหรับที่นี่ครับ
ค่ะ อาหารที่นี่นะคะก็มีหลากหลายเลยนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารไทยแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ
อืมครับ
อาหารไทยจะมีผัดกะเพราเนื้อสไลด์นะคะ แล้วก็จะมีพวกยำค่ะ ยำเนื้อย่าง ยำทะเลนะคะ
อืมครับ
อาหารอิตาเลียนก็จะมีสปาเกตตี้ผัดขี้เมา มีหลากหลายสปาเกตตี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของผักโขมอบชีสเด็กๆก็จะชอบมากเลยนะคะ มีพวกพิซซ่านะคะ หน้าต่างๆเนี่ยแหละที่เป็นที่เด็ดของที่นี่นะคะ
อืมครับ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่ม ถ้าเป็นเครื่องดื่มโดดเด่น แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวก็มีเป็น Passion บารากัสนะคะ แล้วก็จะมี Wake Up Berry
ครับ
นะคะ แล้วก็มี Choco Banana ค่ะ
โอ้โฮคือมีหลากหลายเลย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานมีครบเลย ครับแล้วในส่วนของท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาที่นี่ครับสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ร้านแห่งนี้นะคะอยู่ติดริมถนนใหญ่ถนนคูคลอง10เลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้ามาจากทางด้านในตัวเมืองนะคะ วิ่งผ่านมินบุรีเนี่ยหลังไปรษณีย์บินเข้ามาจะมีเส้นประชาร่วมใจนะคะ ก็หรือบางคนก็เรียกว่าถนนคูซ้ายนะคะ วิ่งมาเรื่อยๆ เจอเป็น สี่แยกลำหินนะคะค่ะจากสี่แยกลำหินนะคะลูกค้าก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะจะเห็นป้ายเขียนว่าทางเข้าคลองเก้าพอวิ่งมาก็จะเจอวัดสามงามเลยมาสักประมาณ5ซอยนะคะก็จะเจอร้านแห่งนี้ค่ะ
อืม เอาละครับก็ผมไม่อยากให้พี่บุษรอนะครับฝากเชิญชวนนิดนึงให้ท่านผู้ชมที่ได้มาที่นี่เชิญชวนนิดนึงครับ
ค่ะก็อยากนะคะให้ผู้ชมทางบ้านนะคะอยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเที่ยวคาเฟ่ที่เป็นแนวธรรมชาติที่มีอยู่ในกรุงเทพของเราด้วยนะคะ
อืม
จะได้เห็นความสวยงามของหนองจอกนะคะแถมวิวนะคะตรงนี้จะเป็นที่ที่โรแมนติกมากๆนะคะก็คือดวงอาทิตย์จะตกดินตรงนี้
อ่าครับ
ลูกค้ามาเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดาเขาก็จะมาดูวิวพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้นะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะอยากจะมาที่นี่นะครับเพราะผมบอกเลยได้ฟังจากปากพี่บุษรอแล้วครับคือที่นี่เป็นที่ที่จบครบในที่เดียวเลยนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้นะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะครับอยากจะมาที่นี่เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าที่นี่นะครับกิจกรรมมันเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมรวมถึงอาหารนะครับโอ้ยพูดถึงอาหารครับตอนนี้ผมก็หิวแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลาพี่บุญรอไปรับประทานอาหารแล้วก็ไปลุยกิจกรรม adventure ต่อนะครับขอบคุณพี่บุญรอมากนะครับ
ขอบคุณค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะ
ไปครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็อยู่ที่คาเฟ่บารอกัตลั้นลาแลนด์นะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนี่ท่านผู้ชมดูที่หน้าผมเนี่ยมีอาหารมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียนเครื่องดื่มหรือว่าของหวานผมบอกเลยว่าที่นี่นะครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะเอาละครับท่านผู้ชมครับผมอดใจไม่ไหวแล้วขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะครับขออนุญาตไปรับประทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ